ละครสั้นเรื่องเมื่อมีเด็กมาหาเรื่องฉัน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวไปซื้อของที่ร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่า โอ้ย เป็นไรของฉันเนี่ย เดินไปก็เดินมา เดินตามกำแพง เดินชนกำแพงสิ เฮ้ยไรของฉันละเนี่ยอ๋อหวัดดีเจ้าเหมียวแจม โอเค แมวไม่ตอบรับฉัน โอ้โห เป็นอะไรที่เจ็บจี๊ด ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปที่ร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่า มาถึงแล้ว เอิมอุ๊ย เอาช็อกโกแลตไปด้วยดีกว่า น่ากินจุงเลย โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ อุ๊ยโคตรน่ากินเลยอ่ะเฉาก๊วย อันเนี้ยอร่อยเชื่อฉัน เฮ้ย ลายเนี่ยอะไร ไม่มีลายทามเฮ้ย อันนี้น่ากินจังเลยละเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็น่ากินแต่ไม่เอาดีกว่างั้นกินเฉาก๊วยดีกว่าเฮ้ยขนมปังน่ากินจุงเลย พี่ พี่คะหนู หยิบขนมปังไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไรเอาเฉาก๊วยก็ได้อ้าว นี่เด็กนี่อุ้ยไม่เป็นไร ฉันไม่คิดอะไรหรอกไม่ติดอะไรหรอกงั้นเอาเลือกอยู่ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยอะไรล่ะเนี่ยน่าเบื่อจังเลยโอ้ยพี่ พี่มาผลักหนูทำไมเหรอคะ อ้าวผลักตอนไหนล่ะเนี่ย หนูจะฟ้องแม่อ้าวนี่ผลักคืน ฉันยังไม่ได้ผลักเลยเฮ้ยเสียเวลาเลือกของอ้าพี่อ้ายพี่ นี่ น้องคะหยุดได้แล้วนะคะรบกวนคนอื่นเขาพี่จะเลือกของอร่อยอร่อยจ้า เฮ้ไม่หยุดหรอกพี่เป็นใครถึงมาสั่งหนูได้ฮะ เฮ้ยไม่ต้องเรียกพี่ดีกว่าเรียกว่ามันอ้าวเด็กนี่อ้ายอ้าวพี่เขาผลักหนู พี่เขาผลักหนูโคตรแรงเลยโอ้ my god โอ้ อ้าวเด็กเพเนี่ยไปแล้วอุ้ยเสียเวลาเรื่องฉันเอาชาเขียวเสร็จแล้วก็อันนี้หนึ่งค่ะได้เลยจ้าขอบคุณจ้า โอ้ย หนวกหูฉัน ฉันเกือบจะบ้าตุยปริเย่เฮสโมเด อยู่แล้วละเนี่ยโอ้ยเด็กคนนี้นี่ไม่มีมารยาท ก็ขอจบการไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย